Easy go.
ก็เดี๋ยวพี่จะทำการเติมเงินเข้าไปในเกมก่อนนะครับน้องๆ ก็พี่จะมาทำการเติมเพชรไปในเกมนะครับน้องๆ พี่จะเติมไป 1,000 บาทเลยนะครับ ก็เดี๋ยว กรอกรหัสบัตรก่อน ยืนยัน ก็นี่นะครับน้องๆก็ 3,700 กว่าเพชรนะครับ
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง NTNK2 เช่นเคยนะครับน้องๆก็วันนี้พี่ก็เห็นช่อง teekung เขาลงชุดปีกนกนะครับน้องๆกางเกงปีกนกอะที่เขาไปทำไฮไลท์กันอะพี่ก็อยากมีมั่งเนาะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่า เมื่อคืนพี่ก็รอแล้วนะครับ แต่มันไม่เข้าเนาะ นี่ก็เซตนี้เลยนะครับน้องๆ เซตปีกนก น้องๆคนไหนที่แบบลองไปสุ่มมาแล้วก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยเนาะว่าน้องๆเสียกันไปกี่เพชรนะครับ มาดูกันว่าเพชรพี่จะพอหรือเปล่าเนี่ย พี่มี 3,769 เพชรนะครับน้องๆก็ เดี๋ยวไปสุ่มกันเลย สุ่มยังไงวะ ไหนลอง10เพชรดิ อันนี้อะไร อันนี้10ครั้ง มา ไม่ได้อะไร โอ้โห อ้าวเฮ้ย ทำไมมันสุ่มเลยๆวะเมื่อกี้เนี่ย กระเป๋าปีกนกสีดำนี่พี่มีแล้วนะครับ แต่สีขาวพี่ยังไม่มีเนาะ มา โอ้โห มา โอ้โห ไม่ได้ โอ้โห อะไรวะ เกลือจังวะ มา โอ้ อือหือ เหลือ 2,000 เหลือ 2,700 แล้วนะครับเพชรอ่ะ โอ้โห ไปกินคู่หูมา โอ้โห อ้าว ได้ไอวอลสวย พี่ได้ไอวอลมาแล้วนะครับน้องๆ มา ชุดต้องออกแล้ว โอ้กระเป๋านี้พี่ก็มีแล้วนะครับ สวย เมื่อกี้พี่มีกี่เพชรนะ 3,700 ป่ะ ตอนนี้พี่เหลือ 2,000 เพชรเลยนะครับน้องๆ ก็หมดไปแค่ 1,700 เพชรเองนะครับ ก็โห สุดยอด แต่ลองไปใส่ดูดิ เดี๋ยว ออกไปก่อน อยู่ไหนวะ เอ้ย ขึ้นขวางจัง เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครกันครับ
I love feeling the wind in my hair.
เอา ตัวนี้แล้วกัน รอๆหน่อย มันอยู่ในไหนอ่ะ อ๋ออยู่ในแพ็กเกจนะครับน้องๆก็ นี่เลยก็จะมีเสื้อปีกนกแล้วก็ กางเกงปีกนกนะครับกางเกงพี่เห็นเขาใส่กันเยอะแล้วแต่แบบเสื้อยังไม่ค่อยเห็นมีใส่ใครใส่เลยนะครับ ก็หมวกก็สวยอยู่เหมือนกันเนาะ รองเท้าก็ เป็นรองเท้ามีปีกนกตรงนี้ด้วยนะครับ มา ใช้ทันที โอ้โห เท่จัด ก็เพชรก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับเฮ้ย ได้อะไรวะ เฮ้ย ได้ตัวละครใหม่ด้วย เฮ้ยได้รถด้วย โอ้โหได้สกินรถอย่างสวยกดใช้เลย ก็ คลิปนี้พี่ก็สรุปให้น้องๆฟังเลยนะครับก็เสียไปประมาณ 1,700 เนาะก็ 1,700 เพชรนะครับตัดเศษแบบทวนๆไปเนาะ ก็พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องๆคนอื่นเสียกันกี่เพชรนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะไปอ่านคอมเมนต์นะครับน้องๆรู้งี้พี่น่าจะเติมไปแค่500 บาทเนาะอีก500 บาทจะได้แบบแจกน้องๆให้น้องๆไปสุ่มชุดกันก็ เติมไปตั้ง1,000แล้วอ่ะ ก็ได้คลิปนี้ กระแสการตอบรับดีก็เดี๋ยวพี่ก็จะ แจก wallet กันแล้วกันเนาะก็ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่ด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ก็จะมาสุ่มอะไรก็น้องๆก็กดกระดิ่งไว้นะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับน้องๆเดี๋ยวเอาไป แอคหน่อยดิเขามีกันยังวะ พี่ว่าน่าจะมีแล้วนะตอนนี้พี่สุ่มประมาณ เที่ยง 50นะครับน้องๆก็ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขามีกันหรือยังนะครับพี่ก็เพิ่งตื่นเนาะตื่นมาพี่ก็มาทำเลยยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวพี่ก็จะแบบรีบตัดแล้วก็จะรีบลงให้น้องๆได้ดูกันเลยนะครับ ไม่นานจังเนี่ย ไป ก็เท่าที่เห็นก็ ยังไม่มีใครใส่มานะครับน้องๆ ก็จะมีกล้ามทองอ้าวใครมาสิงเนี่ย ก็จะมีกล้ามทองแล้วก็ กล้ามทองพี่ก็มีแล้วนะ แต่แบบอันนี้หน่อย เขาชวนพี่ไปต่อยมวยด้วย เอามันไม่เข้าวะ ก็โอเคนะครับน้องๆก็ ยังไม่มีใครมีเนาะ หรือว่าเขามีแล้วเขาไม่ได้เข้ามาพี่ก็ไม่รู้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่ด้วยนะพี่ไปละ